เด็กๆ จะต้องรู้จักพื้นฐานการเดินที่ถูกต้อง จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เย้
เริ่มจากยืนลำตัวตรง สายตามองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาออกไป วางส้นเท้าและฝ่าเท้าด้านข้างลงก่อน แล้วจึงวางปลายเท้าตาม โดยให้ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้าค่ะ ในขณะที่เดินจะต้องแกว่งแขนเล็กน้อยด้วยนะคะ โดยก้าวขาขวา แกว่งแขนซ้าย และก้าวขาซ้ายแกว่งแขนขวานะคะ
การฝึกเดินให้ใช้เทปกาว ขนาด สอง นิ้ว ติดลงไปบนพื้น ยาวประมาณ ห้า เมตรเพื่อช่วยในการฝึกนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มฝึกเดินไปข้างหน้ากันเลยดีกว่านะคะ
เดินไปข้างหน้า ต่อส้นเท้าบนเส้น วางเท้าซ้ายทับลงบนเส้น แล้วก้าวเท้าขวาไปต่อกับปลายเท้าซ้าย โดยปลายเท้าจะต้องชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ เดินสลับเท้าไปแบบนี้เรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ เดินไปข้างหน้า เท้าขนานกับเส้นตรง เดินคร่อมเส้น ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า และพยายามอย่าให้เหยียบเส้นนะคะ เดินไปข้างหน้า ไขว้ขาข้ามเส้น เดินโดยก้าวเท้าขวาข้ามเส้นไปฝั่งซ้าย จากนั้นก้าวเท้าซ้ายข้ามเส้นมาทางขวา โดยให้เท้าขนานกับเส้นแบบนี้ค่ะ
เดินไปข้างหน้าจนคล่องแล้ว ต่อไปเรามาฝึกเดินถอยหลังกันดีกว่าค่ะ
เดินถอยหลัง ต่อส้นเท้าบนเส้น เริ่มจากวางเท้าซ้ายบนเส้น แล้วก้าวเท้าขวาถอยหลังไปต่อกับส้นเท้าซ้าย เดินสลับเท้าถอยหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ เดินถอยหลัง เท้าขนานกับเส้นตรง เดินถอยหลังไปเรื่อยๆ พยายามให้เท้าขนานกับเส้นไว้ และอย่าเหยียบเส้นนะคะ ทำแบบนี้จนกว่าจะถึงจุดที่กำหนดค่ะ เดินถอยหลัง ไขว้ขาข้ามเส้น ไขว้ขาขวาข้ามเส้นมาทางด้านหลัง โดยวางเท้าให้ขนานเส้น สลับทำเช่นนี้กับเท้าซ้าย เดินถอยหลังไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ
อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะคะ เรายังมีทักษะการกระโดดที่ต้องฝึกกันอีกนะคะ การกระโดดมีทั้งการกระโดดขาคู่ กระโดดขาเดียว ไปข้างหน้าถอยหลัง และกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง สนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เย้
เริ่มจากยืนลำตัวตรง ย่อเข่าลง โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แกว่งแขนไปด้านหลัง ใช้แรงจากทุกส่วน ช่วยสปริงตัวไปข้างหน้านะคะ เรามาดูตัวอย่างการฝึกการกระโดดกันเลยค่ะ กระโดดขาเดียวบนเส้นไปข้างหน้า ใช้เทปกาวติดเป็นเส้นตรง ระยะทางประมาณ ห้า เมตรค่ะ การฝึก ให้กระโดดขาซ้ายข้างเดียวบนเส้นตรงไปข้างหน้า แล้วเปลี่ยนมากระโดดด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาเดียวข้ามเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดด้วยขาซ้ายข้างเดียว ข้ามเส้นตรงไปข้างหน้า แล้วจึงเปลี่ยนมากระโดดด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาคู่บนเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดบนเส้นไปข้างหน้าด้วยขาทั้งสองข้าง จนถึงจุดที่กำหนดนะคะ กระโดดขาคู่ข้ามเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดขาคู่ข้ามเส้นไปฝั่งซ้าย แล้วกระโดดกลับมาฝั่งขวา โดยกระโดดเดินหน้าไปเรื่อยๆค่ะ กระโดดขาเดียวถอยหลังบนเส้น กระโดดถอยหลังด้วยขาซ้ายข้างเดียวไปบนเส้นตรง แล้วเปลี่ยนมากระโดดถอยหลังด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาเดียวถอยหลังข้ามเส้น กระโดดถอยหลังด้วยขาซ้ายข้างเดียว ข้ามเส้นไปเรื่อยๆ แล้วจึงเปลี่ยนมากระโดดถอยหลังด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ
ทุกท่าที่ใช้ฝึกสามารถปรับเปลี่ยนให้ยากขึ้นได้ แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ